ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายในวันนี้จะมีในหัวข้อ ว่าพุทธศาสนาในทุกแง่ทุกมุม ดังที่ท่านทั้งหลายก็ได้ทราบกันอยู่แล้ว สำหรับคำว่าในทุกแง่ทุกมุมนี่ ขอให้ถือว่าเราจะพูดกัน ให้ ทั่วไป ทุกแง่ทุกมุม แต่ไม่ใช่โดยละเอียดเพราะไม่อาจจะพูดโดยละเอียด พูดเพื่อเปรียบเทียบให้รู้จักทุกแง่ทุกมุม แล้วก็พูดโดยละเอียดเฉพาะมุม เดียว ที่จำเป็น มุมนอกนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะไปรู้มันโดยละเอียด ท่านจึง เปรียบเหมือนกับว่าเรา จะดูอะไรให้ทั่วทั่ว กันไปสักทีหนึ่ง ในลักษณะที่ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจมากกว่า หลายคราวที่แล้วมาเราพูดกันอย่างเคร่งเครียด ในมุมใดมุมหนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนวันนี้ก็ดูคล้ายกับว่า จะไปเที่ยวชมนกชมไม้ กันเสียมากกว่า ชมไร่ชมนาชมฟ้าชมดินชมเขาชมทะเลห้วยหนองคลองบึงบ้าง ทั่วทั่วไปอย่างนั้น มีลักษณะเหมือนกับพักผ่อนหย่อนใจ แต่ว่า แม้ว่าจะไปเที่ยวเล่นพักผ่อนหย่อนใจ มันก็อาจจะไปพบไอ้ของที่ ไม่น่าชื่นใจเข้าก็ได้ เช่นไปพบซากศพ ที่น่าเกลียด ที่เหม็นเน่าอย่างนี้ก็มี เราตั้งใจจะไปเที่ยวหาความสำราญแต่ไปพบของอย่างนี้ กำลังชมนกชมไม้ก็ไปพบไอ้สัตว์ร้ายเข้าโดยไม่รู้สึกตัว ขอให้เตรียมพร้อมในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็จะไม่ผิดหวัง จะไม่ประหลาดใจ ก็จะ ได้ประโยชน์ ทั่วไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ไปมัวตื่นเต้นตกตะลึงหรืออะไรทำนองนั้น นี่คือเรื่องที่จะพูดวันนี้มันมีลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ทำไม เราจึงจะต้องพูดถึงพุทธศาสนา ในทุกแง่ทุกมุม ความมุ่งหมาย ส่วนใหญ่ก็ต้องการจะให้ รู้จักเลือกแง่เลือกมุมที่มันถูกต้อง เราทะเลถลายไปโดยไม่รู้สึกตัวในแง่ในมุมที่ไม่ถูกต้อง เมื่อไม่ถูกต้องมันก็ไม่ก้าวหน้า เดี๋ยวนี้พุทธบริษัทไทยในยุคปรมาณู คือเขาเจริญก้าวหน้ากันทั้งโลกเนี่ย จะมามัว พลานงุ่มง่ามอยู่มันก็ไม่ถูก มันต้องเพื่อความถูกต้อง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ของพุทธบริษัทไทยเรา หรือถ้าจะมองกลับกันอีกทีหนึ่งก็เพราะเหตุที่ว่า เรากำลังถือเอามุมที่ผิดผิดกันอยู่เป็นส่วนมาก บางทีก็เป็นมุมที่สกปรก บางทีก็เป็นมุมที่ต่ำที่แคบ แล้วก็บางทีก็เลยไปถึงมุม เนื้องอกเนื้อร้ายที่เพิ่งงอกออกไป ที่จะทำให้ชาวต่างชาติต่างศาสนาเขาหัวเราะ อย่าเพ้ออวดดีอย่าเพ้อประมาท เรากำลังถือมุมผิดกันอยู่โดยไม่รู้สึกตัวก็ได้ แล้วก็สกปรกหมายความว่า มันน่าเกลียด แต่เพราะมันชินเกินไปมันก็ไม่รู้สึกอย่างนี้ก็ได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องพูดกันบ่อยๆให้รู้จักทุกแง่ทุกมุมแล้วก็เลือกเอามุมที่มัน ถูกต้องจำเป็นมีประโยชน์เว้นมุมที่ผิดเสีย เดี๋ยวนี้เราอยู่ในลักษณะที่น่าวิตกยิ่งยิ่ง ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทั่วโลกเขาก้าวหน้ามนุษย์เขาก้าวหน้า ในทางวัตถุ แต่ทางฝ่ายจิตใจนี่มันไม่ก้าวหน้ามันกลับจะงมงาย หรือบางทีก็ไปตามหลังวัตถุ มันก็เป็นการเสียหาย นี่คือส่วนที่น่าวิตก นั่นเราจึง มาพูดกันใหม่ให้ทุกแง่ทุกมุม แล้วก็จะต้องขอร้องให้ทนฟังด้วย ฟังดูกันน่าขันที่ว่าขอร้องให้ทนฟัง เพราะบางอย่างมันคงจะไม่ชวนฟัง ถ้าบางอย่างมันอาจจะยังเข้าใจไม่ได้สำหรับบางคนแต่ก็ต้องเอามาพูดเพื่อประโยชน์แก่บางคนหรือส่วนมาก สำหรับคำว่าทุกแง่ทุกมุม ตามความหมาย ของคำคำนี้มันก็เห็นได้ชัดกันอยู่แล้ว ว่ามุมไหนบ้างแง่ไหนบ้างในฐานะอย่างไรบ้างที่เอามาพูดได้จะเอามาพูดให้หมด ทีนี้ถ้าจะเปรียบเทียบ ก็ควรจะเปรียบเหมือนกับว่าเราจะขึ้นไปบนภูเขาเป็นบนยอดภูเขาสูงสุดหรือขึ้นไปบนเรือบิน แล้วมองดูแล้วสำรวจให้ทั่วถึง ค้นหาให้พบจุดที่เราต้องการโดยเฉพาะ นี่มันก็คงจะดีกว่าที่เราจะมัว ซบเซาอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ด้วยความ รู้หรือว่าโดยสายตาที่แคบที่สั้น คนเรามันมักจะมอง อะไร กันแต่ ที่ตัวมันต้องการหรือว่าตรงกับความต้องการของตัว แล้วก็ไม่มองเห็นส่วนอื่นที่มันก็มีอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มองเห็นเนี่ยมันน่าคันหรือน่าหัว คำว่าตัว ต้องการก็คือกิเลสต้องการ กิเลสมันต้องการอะไรมันก็จะทำให้คนมองเห็นแต่สิ่งนั้นเท่านั้นไม่มองเห็นสิ่งอื่น น่าจะดีกว่านั้น แล้วน่าจะอยู่ทนโทษกว่าไอ้สิ่งนั้น จะยกตัวอย่างเหมือนคนเข้าไปเที่ยวในป่าไผ่ ด้วยความประสงค์จะตัดไม้ไผ่ตามที่ตัวต้องการ ใครต้องการไม้ไผ่ไปทำอะไรมันก็จะมองเห็นแต่ไม้ไผ่ชนิดที่จะทำสิ่งที่ตัวต้องการ ได้เท่านั้น ไอ้นอกนั้นมันไม่เห็นคล้ายกับว่าไม่ได้มองหรือมันมองไม่เห็น อย่างคนหนึ่งมันต้องการจะตัดไม้ไผ่ที่เป็นข้อคดๆไปทำบ้องกัญชา มันก็มุดหัวค้นหา แต่ไม้ไผ่ข้อคดๆมันก็ไม่มองเห็นในไม้ไผ่ลำโตๆที่ซื่อสูงสล่างมากมายก่ายกองมันไม่เห็นตามันไม่เห็น มันจะเห็นแต่ไม้ไผ่สั้นๆคดๆที่จะไปทำบ้องกัญชา นี่คือว่ากิเลสมันต้องการแล้วมันก็ทำให้เห็น แต่เพียงเท่านั้น เนี่ยคนจะตัดไม้ไผ่ไปทำคันเบ็ด มันก็ไม่มองเห็นไม้ไผ่บ้องกัญชา คนจะทำเอาไม้ไผ่ไปทำเครื่องจักสานมันก็เหมาะเอาก็มองแต่ไม้ไผ่ที่จะไปทำตอกได้เท่านั้น พวกที่เอาไม้ไผ่ไปทำบ้านทำเรือน ทำเครื่องใช้อย่างอื่นมันก็มองเห็นแต่เรื่องของตัว นี่ก็เรียกว่าคนเราไม่ได้มองอะไรในคราวเดียวทุกแง่ทุกมุมได้เพราะกิเลสมันชวน ให้มองแต่ที่มันตรงกับเรื่องของกิเลส นี่ขอให้นึกถึงอุทาหรณ์ข้อนี้ ไว้ในใจ เราก็คงจะกลายเป็นผู้ที่มองเห็นอะไรได้ หลายแง่หลายมุมพร้อมๆกันได้ นี่เรียกว่าอุปมาอันนี้ก็มีประโยชน์สำหรับที่จะมองอะไรกันให้มันทุกแง่ทุกมุม แล้วก็จะพบสิ่งที่ดีกว่า ไม้ไผ่ที่มีประโยชน์ เป็นไม้ไผ่ลำตรงๆยาวๆงามๆนี่มันก็มีประโยชน์กว่าไม้ไผ่ที่ทำบ้องกัญชาเล็กนิดเดียวสั้นๆแล้วคนก็ไม่สนใจ เราจะมองพุทธศาสนากันในแง่ที่มันมีประโยชน์ ที่ใหญ่หลวง อย่าไปมองเพื่อเพียงทำบ้องกัญชา เหมือนที่ ทำกันอยู่โดยมากทั่วๆไป ทีนี้ถ้าจะว่าโดยประเภทคือแยกเป็นประเภทประเภท มันก็มีมากประเภทเหลือเกิน อย่างน้อยก็จะมีสัก18ประเภท ซึ่งจะได้ว่าให้ฟังทีหลังมันยืดยาว นี่เพียงแต่บอกให้รู้ว่ามันมีประเภทประเภท มากมาย อย่างไม้ไผ่นั่นแหละ มันเอาทำสิ่งต่างๆได้มากมายหลายประเภทหรือหลายสิบประเภท พุทธศาสนานี่ก็เหมือนกัน มีแง่มีมุมที่เป็นประเภทต่างๆกัน อย่างน้อยสัก18ประเภท ฟังแล้วไม่น่าเชื่อ เอาทีนี้มันยังมีแง่มีมุม ที่เรียกว่าเปิดเผยหรือเร้นลับรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวอย่างนี้ก็ยังมีอีก ธรรมะหรือพุทธศาสนาบางแง่บางมุมเร้นลับ มองยากบางแง่บางมุมก็เปิดเผยมองง่าย ทีนี้คนมันยังมีความโง่ความฉลาด ไปมองอะไรอยู่แล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวอย่างนี้ก็มี ทีนี้ถ้าจะว่ากันโดยระดับในแง่มุมต่างๆมันก็มีหลายชนิดคือเป็นระดับ ต่ำที่สุด ระดับกลางๆแล้วก็ระดับสูงสุด พุทธศาสนาก็แบ่งแยก ให้เป็นเรื่องต่ำๆตื้นๆง่ายๆเป็นเรื่องขนาดกลางเป็นเรื่องสูงเรื่องลึกนี่ก็ยังมีอีก หรือว่าจะมองกันไปว่า ในระดับที่เหมาะสำหรับฆราวาสชาวบ้านอย่างนี้ก็มี ระดับที่เหมาะสำหรับบรรพชิตก็มี หมายความว่าที่ชาวบ้านจะทำได้ไม่มากถ้าบรรพชิตหรือที่บรรพชิตจะต้องทำให้มากกว่าชาวบ้าน อย่างนี้มันก็ยังมี แม้ว่าเราจะพยายามจะเอาชนะความทุกข์ เราจะอยู่เหนือโลกด้วยกันแต่มันก็ยังไปได้ไกลกว่ากัน นั้นจึงมีแบบสำหรับชาวบ้านและแบบสำหรับบรรพชิต หรือว่าอย่างน้อยที่สุด ในโลกสมัยปัจจุบันซึ่งมีสถานการณ์อารยธรรมใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นเหล่านี้ มันก็ยังมีพุทธศาสนา ส่วนที่เข้ากันได้ดี กับอารยธรรมใหม่ๆแล้วก็มีส่วนที่เข้ากันไม่ได้กับอารยธรรมใหม่ๆเพราะอารยธรรมใหม่ๆบางอย่างมันบ้าเกินไป คือมันเตลิดเปิดเปิงเกินไปจนในธรรมะ สู้ไม่ไหวไปด้วยกันไม่ได้อย่างนี้มันก็ยังมี นั่นขอให้ ทำในใจกว้างขวางนึกด้วยดีๆถึงข้อที่ว่ามันมีมากแง่มากมุมในลักษณะอย่างนี้